สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารนะผมและก็กิจกรรมและอีเวนต์ทั้งหมดนะผมที่จะเข้ามาในตัวเกมนั่นเองนะครับก็จะมีอะไรกันบ้างเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับโอเคผมเรามาเริ่มกันที่ฝั่งของ eFootball 2022นะผมหรือว่าฝั่งคอนโซลหรือ PC นั่นเองนะครับ สำหรับ eFootball 2022 นะผม ในฝั่งคอนโซลหรือ PC นะผมก็จะมีแพ็คฟีเจอร์ประมาณนี้เลยนะผมเป็น 4 รูปแบบด้วยกันนั่นเองนะครับเป็นตำแหน่งกองหลังกองกลางรุกและก็ตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ยังไม่รวมในแพ็คของ POTW นะผมหรือว่า Player of the Week นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับและในวันจันทร์นี้นะผมหรือว่าวันที่ 2 พฤษภาคมนั่นเองนะครับก็จะมีเป็นแพ็คของกองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับในภาษาอังกฤษก็ Great Finisher นั่นเองนะครับก็จะเป็นแพ็คของฟีเจอร์ของกองหน้าตัวจบสกอร์ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการยืนยันไปแล้วในคลิปที่แล้วนะผมก็จะมีทั้งหมดนี้เลยครับผม 13 คนด้วยกันนั่นเองนะครับเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมยกเว้น โมฮัมเหม็ดซาลาห์คนเดียวนะผมที่มาในตำแหน่งปีกขวานั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นตำแหน่ง CF หมดเลยนั่นเองนะครับทั้ง 12 คนนั่นเองนะครับโอเคผมก็แพ็คนี้นะผมเป็นฟีเจอร์ที่จะมาในวันจันทร์นะผมหรือว่าวันที่ 2 พฤษภาคมนั่นเองนะครับสำหรับ eFootball 2022 ฝั่งคอนโซลและ PC นั่นเองนะครับ โอเคผมแล้วก็แค่นี้ยังไม่พอนะทุกคน สัปดาห์ถัดไปนะผมวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับจะมีแพ็คนี้เลยครับผมเป็นแพ็คของแนวรุกนั่นเองนะผมหรือว่าแพ็คของ Enchanting Dribbler นะผมหรือว่าเสน่ห์ของการเลี้ยงบอลนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแนวรุกทั้งหมดเลยนั่นเองนะผมก็จะมีทั้งหมด 10 คนด้วยกันนั่นเองนะครับคลิปที่แล้วผมก็ได้ยืนยันไปแล้วนั่นเองนะครับก็นี่เลยครับผมส่วนใหญ่นะผมจะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวานะผมมีแค่เปาโลดิบาล่านะผมที่มาในตำแหน่ง SS นั่นเองนะครับผมแล้วก็ คีเลียนเอ็มบัปเป้นะผมที่มาในตำแหน่ง CF นั่นเองนะครับโอเคผมก็จะมี 10 ฟีเจอร์ด้วยกันประมาณนี้เลยนะครับผมที่จะมาในวันที่ 9 พฤษภาคมนั่นเองนะครับผมหรือว่าสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะครับโอเคผมก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 2 แพ็คใหม่นะผมที่จะเข้ามาใน eFootball 2022 ฝั่งคอนโซลและ PC นั่นเองนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และกลับมาดูในส่วนของ PES 2021 นะผมฝั่ง mobile กันบ้างนะครับก็นี่เลยครับผมเริ่มต้นที่ เข้าปุ๊บรับปั๊บนะครับทุกคนก็คือ My Club Coin หรือทองนั่นเองนะครับ login bonus นั่นเองนะครับเมื่อเข้าเกมก็ได้รับทันทีครับผมอันนี้ก็ปกตินะครับผมได้รับกันทุกวันอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับ My Club Coin หรือทองนั่นเองนะครับ และในส่วนของนี่เลยครับผมการเปิดตำนานฟรี1ครั้งนะผมแล้วก็ GP 60,000 GP นั่นเองนะครับอันนี้นะครับผมจะกลับมาในวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับผมหรือว่าวันพฤหัสนั่นเองนะครับก็เพิ่งผ่านไปครั้งหนึ่งนะผมก็จะกลับมาอีกทีในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับสำหรับการเปิดตำนานฟรี1ครั้งนะผมและก็การแจก 60,000 GP นั่นเองนะครับสำหรับ Login Campaign นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับในวันพฤหัสนี้จะมาเจอกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับและมาดูในส่วนของการแจกตำนานฟรีนะครับผมที่เคยแจกไปแล้วเหมือนกันนะผมก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ เป็นอีเวนต์ของ Super Star Challenge นั่นเองนะครับผมนี่เลยครับที่มี 2 อีเวนต์ด้วยกันนั่นเองนะครับผมอีเวนต์แรกก็คือ 25,000 GP ใช่ไหมครับแล้วก็อีเวนต์ที่ 2 ก็คือแจกแพ็คของตำนาน Legend Worldwide Club นั่นเองนะครับผมการันตีว่าจะได้ตำนานแน่นอน 100% นั่นเองนะครับก็คือนี่เลยครับผมการเล่นกับบอท6ดาวนั่นเองนะครับผมชนะเมื่อไหร่ก็จะได้รับทันทีตำนานฟรีนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยผมเป็นแพ็คตำนาน 55 ตำนานนะผม 55 การ์ดทองนั่นเองนะครับ ก็รอบที่แล้วได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้ก็ขอให้เปิดได้ตัวที่ไม่ซ้ำแล้วกันนะครับผมในวันพฤหัสนี้ ก็สรุปนะผมของ PES 2021 ฝั่ง mobile นะครับก็จะมีการแจกนะครับผมเปิดตำนานฟรี 1 ครั้งแล้วก็ 60,000 GP นะครับผมแล้วก็ อีเวนต์ของ Super Star Challenge การแจกตำนานฟรีนะครับผมการันตีว่าได้ตำนาน 100%นั่นเองนะครับจะมาในวันที่ 5 พฤษภาคมนะผมหรือว่าวันพฤหัสที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับและหากใครชอบคลิปนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัส
Yeah,
ดีครับ
let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Let's go. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I